วันนี้มีเด็กแอบนอนเล่นจ้าวันนี้ นอนพุงกลางเลยค่ะ ช่วงเช้าจะประมาณนี้นะคะ พ่อจ๋าจะงดอาหารให้เล่นก่อนค่ะ ยาย จะนอนหรือไม่นอนเอ่ย รู้อยู่ว่าแอบถ่ายนะนี่ เอาจะลุกได้บ่ สิลุกหรือสิเล่น เออ ผลง่าผลง่า ตอนนี้ฝนไม่ตกกบกำลังจะออกนะคะ เมืองกบเมืองกบ กบตัวใหญ่ๆอุ้ย อารมณ์ดีดี บวกกับความขี้ดื้อค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะแม่ เป็นบ่าวแล้วนอนเล่นหมู่เขาบ่ได้นอนเล่นเด้อนะโมเอ้ย น้ำค้างย้อยใส่เจ้าของยังบ่รู้เลย วันนี้น้ำค้างเยอะ เช้าวันจันทร์ที่ที่หนึ่งนะคะวันนี้ อารมณ์ดีจังเลยครับ สงสัยทรายต้องเข้าแล้วค่ะนี่ อ้วนหลายจนอันรักเล่กับเอฟเอขาแม่แตกหมด มึงแม่ไล่เบิด ลุกขึ้นได้อยู่นะคะนี่ อืมว่าคนไทย แต่ยอมให้ถ่ายนะคะวันนี้อารมณ์ดีให้แม่มันมานเด้อ ให้แม่จ๋ามันมานเด้อลูก อาก็จะได้อยู่ได้กินตัว อุ้ย เราต้องใส่กำไลนะคะนี่ พอจ๋ายังมาท่านถอดค่ะนี่ มันขาหน่อยปะเนี่ย ซูมให้แม่แม่ดูนะ ดูฝ่าเท้านาง เล็บนี้แตกแล้ว ดูพุง นม โอ้มึงเนี่ยค่ะอ้วนหลายจนขาลายเบิด พุ่งกะลาย เอาเอา โชว์อีกโชว์อีก เช้านี้อารมณ์ดีจริงๆ ปกติแอบถ่ายนี่ ไม่เล่นนะคะวันนี้อารมณ์ดี เล่นหยังเล่นหยังแม่จ๋าว่าเล่นหยัง อ้าวเห็นบ่คะนี่ บ่เล่นจอย เด็กน้อยคนนี้รู้เรื่องจังเลยนี่ เหมือนง่าแตกเบิดละติลูก รักษาง่าเท่าชีวิตเด้อลูกเด้อโอ้ยเบิ่งเนี่ยบอกให้รักษาง่า บ่ให้เบิ่งหน้าเลยให้เบิ่งตั้งแต่ตูดติ ให้เบิ่งแต่ตูดติหน้ารอๆบ่ให้เบิ่งแน่ติ หน้าคนหล่อเป็นไงบ้างเอ่ยไหนไหนไหน ใส่เส้นตะคอดหน้าเส้นตะคอดหายละ หน้าซันต้าหายแล้ว ไหนไหนหล่อไหมเอ่ย เอาบนสูงบนสูง ฟันกับบ่แปลงหน้ากับบ่หันล่าง เอาบนสูงหน่อย โอ้ย